เจริญพร ท่านญาติโยมชาวไทย ทุกท่าน ตลอดถึงบรรพชิตและคฤหัสถ์ ผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ใน การสร้างสะสมความดี เพื่อเป็นประโยชน์ช่วยเหลือ ชีวิตเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขณะนี้บัดนี้ ภาวะอุทกภัยเกิดขึ้นในภาคเหนือ เชียงรายหนักกว่าคนอื่นเขาน่านแพร่ สุโขทัยพิษณุโลก ตรงเขตภาคเหนือในบางส่วนบางอำเภอ ได้รับความเสียหาย ในการนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนิน ทรงช่วยเหลือ พระราชทานอนุเคราะห์ แด่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน ก่อนเขาเพื่อน และเป็นการ ช่วยเหลือชนิด ไม่มีพิธีรีตอง ช่วยเหลือเหมือนพ่อช่วยเหลือลูกกำลังประสบอุทกภัย พ่อก็ไปดูแลลูก อันนี้ ภาพที่ปรากฏเห็นชัดแล้ว ปลาบปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณ ในล้นเกล้า และพระบรมราชกงจักรีวงศ์ เป็นอย่างยิ่งขอพระองค์ทรงพระเจริญพระในพระเมตตาคุณ ส่วนท่านญาติโยมทุกท่านที่มีอันจะกินที่มีสถานะพอควรที่พอจะช่วยเหลือได้อยู่ภาคใต้ภาคเหนืออยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ในแห่งหนใดทั้งบรรพชิตและ คฤหัสถ์ที่มีส่วนที่จะช่วยเหลือได้ก็ช่วยไปตามที่ช่วยได้ ธรรมะลอยลมก็ช่วยบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ แก่บรรดาผู้มีใจบุญใจกุศลในเขตภาคใต้ก็ส่งไปช่วยตามกำลัง เพราะว่า อุทกภัยเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากการ ที่ธรรมชาติถูกทำลาย ทั้งบ้านพี่เมืองน้อง ทางเมียนมา และเรา เข้าในสายแม่สายเข้าในสาย แม่สาย ทางเชียงราย เพราะฉะนั้นเมื่ออะไรจะเกิดขึ้นนะไม่ต้องไปโทษอะไรแล้วแหละ อุทกภัยเกิดขึ้นมาธรรมชาติพิโรธ เพราะเรารังแกธรรมชาติกันก่อนเพราะความเห็นแก่ตัวของบางคนบางเก่าบางกลุ่ม ที่ทำลายทรัพยากรของแผ่นดินของชาตินั้นๆเมื่อไม่มีที่ซับน้ำ ฝนตกลงมาไม่มีที่เก็บน้ำ ก็ทำให้ซึมซับไม่ได้ก็ทำให้ดินพังทลายภูเขาเละ ก็ไม่มีราก แก้วไม่มีรากฝอยยึด ดินเหล่านั้น ก็จึงทำมาถึงความทุกข์แก่ ประชาชนทุก ท่านขณะนี้ ผู้ที่อยู่ข้างล่าง ญาติโยมก็บอกว่าเราไม่ได้ไปทำลายสิ่งธรรมชาติก็เพราะว่า ผู้ที่ไม่ได้ทำลายธรรมชาตินั่นแหละแต่เป็นผล พุ่มพวงมาจากผลพวงมาจากการกระทำของบุคคลที่เห็นแก่ตัว ในสมัยก่อนๆนู้นแหละโดยทางตรงและทางอ้อม เพราะฉะนั้น ก็จะได้สอน ให้ทุกคนรู้ว่า ให้ทุกแก่ท่านนะทุกนั้นย่อมถึงตัว นะทุกขโตทุกขตากถานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นย่อมถึงตัวเพราะความเห็นแก่ตัว ของบางคนบางคณะธรรมชาติจึงลงโทษ เกิดอุทกภัย มาขณะนี้ แต่จะยังไงก็ช่างเถอะ เราเป็นคนไทยก็ต้อง ช่วยเหลือกันตามมีตามเกิดตามได้ใครมีน้ำช่วยน้ำใครมีเงินช่วยเงินใครมีของกินช่วยของกินใครมีเสื้อผ้าก็ให้ไป แต่ที่จริงในขณะนี้วาตภัยเกิดขึ้นเงินไม่ต้องให้หรอกให้ของกินก่อนน้ำเนี่ยข้าวนี่แหละให้ไปก่อน ที่หุงหามันก็ไม่มีแล้วก็ทำข้าวกล่องทำข้าวห่อส่งกันไปให้พอได้กินประทังชีวิตไปก่อน ส่วนที่จะบูรณะส่วนที่จะช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านช่องนั้นค่อยว่าทีหลังตอนนี้เอาชีวิตให้อยู่กันก่อน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายผู้ใจบุญใจกุศล วัดที่มีกองทุนทั้งหลายวัดที่มีเงินมีทองมีทองที่กองทุนที่เป็นมูลนิธิก็ลงไปช่วยกัน ตามกำลัง ที่จะพึงกระทำได้ เพราะประชาชนที่อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคกลางอยู่ภาคใต้อยู่ภาคอีสานเราคือคนไทยเหมือนกัน เราเป็นพี่บ้านพี่เมืองน้องเราเป็น ภาคบ้านพี่เมืองน้อง จะเป็นคนอีสานก็คนไทยเป็นภาคเหนือก็คนไทยคนใต้ก็ คนไทยคนภาคกลางก็คนไทยคนไทยใจดี มีเมตตา เมื่อได้รับความทุกข์ก็จะแห่จะสนับสนุนกัน มาทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สมัยก่อน ตั้งแต่ปี 05 วาตภัยเกิดขึ้นแหลมตะลุมพุก ตายลาบคาบก็ได้ช่วยกันนับมหากรุณาธิคุณอยากล้นเกล้าล้นกระหม่อมในการที่เก้ากระทรวง ปรับปรุงจนที่มีที่อยู่จนปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็มาเมื่อกระทูล ที่ภูเขาพังทลายซุงเทระเนระนาดมาทับบ้านทับวัดทับวาจนพังระนาดบรรลัยไป ก็เพราะฝีมือของพวกเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละ พวกที่เห็นแก่ตัวก็พวกมีอันจะกินทั้งนั้นแหละบางคนนะอย่าทุกคน มีอันจะกินที่ จิตมีความเห็นแก่ตัวทุจริตเห็นแก่ได้ไม่คิดถึง ภายภาคหน้าว่าจะเกิดภัย เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้อื่นบุคคลเหล่านี้แหละที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย เมื่อท่านได้ยินกระจายแห่งธรรมะลอยลมมาวันนี้จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาจะอย่างไรก็ช่างเถอะได้ยินแล้วก็ คนไทยเราได้เกิดความทุกข์ยากได้เกิดความเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยกัน ตามมีตามได้ช่วยมากมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยช่วยแล้วอย่าให้ลำบากใจอย่าให้ลำบากทักษิณอย่าให้ลำบาก เงิน สถานะของเรา ทรัพย์สินเรามีมากก็จริงอยู่แต่ถ้าไม่รู้จักจับจ่ายก็หมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็จงช่วยกัน และก็ช่วยกันอย่างจริงใจอย่างบริสุทธิ์ อย่าไปช่วยอย่าตอนนี้อย่าไม่มีการกล่าวหาให้มีการตำหนิบุคคลใดละเกิดขึ้นเอาเรื่องชีวิตประชาชนญาติโยมแถวภาคอีสานซะก่อนให้ภาคเหนือซะก่อนให้ได้รับ การดูแลเยียวยาให้พอสมควร แล้วก็เรื่องอื่นก็ค่อยว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเขา เป็นหน้าที่ของผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองว่าจะทำการใดจะทำเขื่อนฝายน้ำทำเขื่อนการเพื่อให้น้ำเก็บตัวจะทำอะไรก็แล้วแต่ละเขาว่ากันไปพวกนักร้องก็ร้องกันไปพวกทำก็ทำกันไป เขาจะทำที่ไหนมันก็เสียประโยชน์บ้างแหละทำเขื่อนเนี่ยก็เสียประโยชน์ไปบ้างแต่มันได้ประโยชน์ในระยะยาว เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยดูแลกันน้ำไหลมาจากเหนือมันก็มาลงใต้เข้าสู่กรุงเทพ ถ้าคนกรุงเทพไม่ช่วยเหลือกัน คนในภาคกลางไม่ช่วยเหลือกันแล้วจะทำไง เพราะเราคนไทยเหมือนกันที่ภาคเหนือก็คนไทยใครก็ ภาคไหนก็คนไทยด้วยกัน คนอยู่บนพื้น แผ่นดินของชาติไทยนี้ล้วนอยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารเจ้าแห่งพระมหากษัตริย์ไทย มาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่บรรพชนของตนจนมาทำมาหากินเนี่ยทุกซอกทุกมุม ทุกภาคทุกจังหวัดทุกอำเภอก็ล้วนจะมีทั้งคนในมีทั้งคนนอกมีทั้งคนต่างด้าวมาทำมาหากินมาแล้วก็ ต้องดูแลประเทศชาติบ้านเมืองด้วยการอย่าเอาแต่ประโยชน์ จงให้ประโยชน์กลับคืนสู่แผ่นดินบ้าง ถ้าเอาแต่ประโยชน์เอาแต่ประโยชน์มันหมดประโยชน์แล้วทำไง ก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้น การที่ได้ บอกกล่าวเล่าสิบมาวันนี้ก็เพื่อให้ได้ ญาติโยมได้ช่วยกันสะสมบุญได้มีเมตตาธรรมเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ฉะนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนาในเรื่องวันนี้และขอส่งความ เป็นห่วงใยมายังพี่น้องญาติโยมชาวภาคเหนือทุกท่านทุกครอบครัวทุกชีวิตขอท่านจงพ้นภัย ในเร็ววันเถิด